สวัสดีครับผม มาพบกันในคลิปแนวทางจีนภาคบ่ายนะครับ จีนเมื่อเช้ายังไม่มานะครับ ลุ้นกันต่อบ่ายไปเบาๆก่อนแล้วกันเนาะ บ่ายที่ดูตัวเปิดมา ห้าแปดหนึ่งหกเจ็ด นะครับ ห้าแปดหนึ่งหกเจ็ด บ่ายนี้บ่ายนี้เด่นสุด แปด ครับ ถ้าชอบแล้วไม่อยากพลาดก็ติดตามไว้ครับ มีโฆษณาดูให้ด้วยครับ เลือกเล่นที่มันเดินเลือกเล่นที่เด่นที่มันมาก่อนนะ อันไหนยังไม่มาก็ตามไปเบาๆก่อนครับ คันไม้คันมือก็บาทสองบาทไปก่อนเนาะ ในสุดแปดครับ หนึ่งแปดศูนย์สี่ สองแปดหนึ่งสี่ เจ็ดแปดหกสี่ ร้อยมาสี่ครับร้อยมาสี่ แถมเก้าแปดไปหนึ่งหางครับ แถมเก้าแปดแปดเก้าตัวละบาทตัวตัวกันไปแล้วกันนะครับ สี่เก้าแปด สี่หนึ่งแปด สี่สองแปด สี่เจ็ดแปด สี่ศูนย์สี่ สี่ศูนย์ศูนย์ สี่หนึ่งสี่ สี่หนึ่งหนึ่งครับ แล้วก็ สี่หกสี่ สี่หกหกครับ จีนบ่ายจะค้างที่ สิบ สิบสาม สิบสามจุดห้าเจ็ด ดีที่ สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ ครับ ก็ฝากไว้เนาะ ฝากไว้ลองรับชมรับฟังและลองพิจารณาดูครับ ก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีก็ฮั่งเส็งภาคบ่ายครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านครับ อาจจะได้ยินเสียงนกกางเขนนะ ผมรำคาญมากนะ <laughs> สวัสดีสวีดัสครับโดยๆทุกท่านครับ